ครับ
แนะนำตัวอีกครั้งหนึ่ง
อ่ะ
ค่ะเกรซพัชชิตาค่ะ
อ้นอัครวัฒน์ครับ
กับละครเรื่องนี้เนาะมรกตสีรุ้งกำลังเป็นกระแสเลยทีเดียว
ค่ะ ใช่แล้วค่ะก็
อืม
ค่ะ
เป็นเนื้อเรื่องของการที่แบบว่าเป็นเขาเรียกว่ามีมรกต เป็นอัญมณีล้ำค่าทั้ง3ชิ้นได้หาย
ค่ะ
ครับ
ไปแล้วพวกเราก็ออกตามหาทั้ง3ชิ้นนั้นค่ะม่านทองก็จะเป็นแบบว่าหญิงสาวที่มีเชื้อพระวงศ์วันหนึ่งก็
ใช่ อืม นั่นแน่
<laughs> วันหนึ่งก็ถูกแบบว่ามีมงกุฎของแม่ไว้ดูต่างหน้าวัน
ค่ะ
อืม
หนึ่งมงกุฎหายไปเราก็ต้องออกตามหามงกุฎ
อื ม อันนี้แหละกำลังจะเข้มข้นเลย
ใช่ค่ะของพี่อ้นล่ะ
ค่ะ
ครับก็ในส่วนของทางผมก็เป็นรับบทเป็นสินธุนะครับก็เป็น
พี่อ้นล่ะคะ
นายตำรวจนะครับที่คอยมาปกปักรักษา คนที่เข้ามาในป่าคืออีกคนนึงก็คือเป็นน้องนาตาชา
ค่ะ
คนนึงก็เลยต้องเข้ามา ช่วยดูแลเขา
อื
ซึ่งพี่บูมเขาก็จะเข้ามาซึ่งก็เป็นแบบ
ม
ทีมตำรวจที่เข้ามาดูแลอารักขาของอีกฝั่งหนึ่ง
แต่ว่าเรื่องนี้คือพี่อ้นเองแบบมาอยู่ในมาดของแบบว่าใส่ชุดเครื่องแบบ
มีครับใส่เครื่องแบบอยู่ครั้งหนึ่งฮะตอนต้นเรื่องครับ
ค่ะ อืม
<laughs> แล้วก็หลังจากนั้นเป็นนอกเครื่องแบบครับผม
เป็นแบบว่าแนวสืบสวนใช่ไหมคะ
อ่า ใช่ฮะเป็นนักสืบอะไรอย่างนี้ครับผม
ค่ะ แต่เรื่องนี้ก็อย่างที่บอกว่าทางอาหลองเองก็เป็นผู้อยู่เบื้องหลังกับเรื่องนี้เหมือนกัน
อ่าใช่ใช่ใช่
คุณอาเป็นเรียกว่าเป็นคนควบคุมการผลิตค่ะคุณอา
ค่ะ อื ม
อืม
ก็มาเยี่ยมเราที่กองถ่ายเนาะช่วงแรกๆมาตั้งแต่วันที่เราบวงสรวงกันถ่าย
ค่ะ
ใช่ครับ
ทำกันวันแรกค่ะ
อืม
ค่ะ
ก็ถึงแม้ว่าคุณอาจะไม่ได้กำกับเองเรื่องนี้แต่ว่า production เอยภาพรวมบท ทุกอย่างก็คือควบคุมการผลิตโดยคุณอาทั้งหมด
แล้วก็ถือว่าเราทางเรนเองก็ได้เจอทางอาหลองบ่อยอยู่เหมือนกันใช่ไหมคะ
อืม
เจอค่ะจริงๆก็
อืมอืม
Go CPG อันนี้ก็เป็นเรื่องที่2ของเกรซแหละที่เล่นก่อนหน้านี้ก็หุบพญาเสือ
อื
อ่าใช่เช่นกันครับก็
มค่ะ
อย่างตัวผมก็เจอกับอาหลองบ่อยครับเพราะว่าบางทีเรา
ค่ะ
มีการตีกอล์ฟกันแล้วกินข้าวกันอะไรแบบเนี้ยครับแล้วก็บางที
ตีกอล์ฟเนาะ
มีได้ไปพูดคุยสัมภาษณ์แกตอนกันอยู่ที่บ้านอะไรแบบเนี้ย
ค่ะ เรียกได้ว่ามีกิจกรรมร่วมกันพอสมควรเลย
ใช่ใช่ก็เลยแบบว่า คิดถึงแกเป็น ผู้ใหญ่คนหนึ่งเลยแหละที่เขาคอยสอนเรา
ค่ะ อืมอืม
หลายๆเรื่องสอนน้องๆหลายๆคน ครับ
แต่ไม่นานมานี้เนาะก็เป็นเรื่องที่ทุกคนในวงการเสียใจมากๆเลยกับที่อาหลองได้จากไปนะคะก็
อืม ใช่
ก่อนหน้านี้เราได้แบบคำสอนอะไรจากอาหลองบ้างไหมคะในการที่
อย่างผมอะน่าจะได้เยอะนะครับจากคำสอนของอาหลองก็คือแกไม่ได้สอนแบบตรงๆอะแต่พอเราได้นั่งสัมภาษณ์เขาเนี่ยเขาก็จะมีความ
ค่ะ อืม
เขาเป็นคนรักในอาชีพ ของการทำหนัง
ค่ะ
มากๆคือเขาจะไม่มองตัวเงินก่อนครับ เขามองผลงานจริงๆใช่ครับแต่ว่าในยุคนี้มันต้องควบคู่กันไป
ใจรักกับผลงานใช่ไหมคะอืม ค่ะยุคนี้เป็น business ไปด้วยเนาะ
แต่ว่า ใช่ครับแล้วก็คุณอาก็ เราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของเรา
อืม
ค่ะ
แค่นั้นคือแค่นี้มันเป็นคำที่แบบว่าเฮ้ยเราทำอาชีพนักแสดงตรงเนี้ยมันก็ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพของเราหรือไม่ว่าถ้าเราจะทำอาชีพอะไรก็ตามเราต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเอง
อืม
อืมอันนี้ดีมากๆเลยเนาะ keyword ต้องซื่อสัตย์กับอาชีพตัวเองทางเก
ดีค่ะใช่ อืม
อืม
รซนะคะ
ก็ประโยคที่จะได้ยินคุณอาสอนลูกสอนหลานอย่างพวกเราอยู่บ่อยๆก็น่าจะเป็น
เอ้ย
คำนี้แหละ
เอ้ย
โอ
เออ้ ใช่คุณอาจะพูดอยู่เสมอว่าบทเป็นครู
อ่
อ่า
เอ
า
ใช่ใช่ใช่
อกา รเคารพบทการทำกันบ้านมารวมไปถึงการที่เราแบบว่าเข้าใจว่าตัวละครนี้มันเป็นยังไงอ่ะ
ค่ะ อืม
เท่ากับว่าเราอ่ะ เข้าถึงตัวละครนั้นแล้วนะอะไรอย่างเงี้ยแกจะสอนเหมือนแต่ละคนก็จะได้รับบทเรียนที่แตกต่างกันไปแต่อันนี้พูดถึงพื้นฐานที่ว่าแกจะพูดถึงให้ทุกๆคนฟังโดยรวมอยู่เสมอก็จะเป็นเรื่อง character แหละเพราะเหมือนแกแบบอยากจะเน้นว่าคนนี้ character ต้องชัดทางนี้นะคนนี้ทางนี้นะแบบเนี้ย
แต่แค่หลายๆคน
อืม
ก็จะ คุณอาก็จะให้พร
อืม
<laughs> กับนักแสดงหลายๆคน
ค่ะ
นะครับก็คือเป็นสิ่งที่หลายๆคนอยากได้ยินอะไรอย่างเงี้ย
อืม
นะครับอะไรที่เขาพูดตอนนั้น
ได้ฟังเนาะเวลาหรอกก็ได้แบบว่ามีการสอนอะไรอย่างเงี้ยเราทำให้แบบ
ค่ะ
เราในใจมันได้จำไปด้วย
อืม
นะฮะพอพูดถึงเรื่องละครละก็อย่างที่บอกว่ามันก็เลี่ยงไม่ได้
ค่ะ
แฟนๆก็แบบเอ๊ะสองคนนี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะอัปเดตหัวใจนิดนึง
อ๋อ
อ๋อปกติดีฮะตอนนี้หัวใจก็แข็งแรงสูบฉีดดีครับผม
อ่า ค่ะยังไม่ได้เป็นโรคหัวใจเนาะหรืออะไรยังไง
ยังไม่เป็นนะ นะเดี๋ยวถ้าเป็นเดี๋ยวแจ้ง
<laughs> แต่เราดูทรงบอกไม่เป็นแต่ว่าคนข้างๆดูเอ๊ะเหมือนจะเป็นหรืออะไรยังไง
มันยังไงเหรอครับ
ใส่เอาใส่สีขาวทุกวันเลยช่วงนี้
เออเออ
อันแน่
<laughs> นี่บอกว่า
เออ
นัดกันน่ะบอกว่าเราอ่ะตั้งใจว่าเราจะไว้ทุกข์ให้อาหลองในช่วงนี้
ค่ะ
ครับ
ถ้าเกิดไม่จำเป็นก็ไม่ใส่เสื้อผ้าสีสันสดใส
อ่
อืม
ก็นัดกันว่าอาจจะใส่แบบขาวดำ
า
ค่ะ
ครับ
แล้วนี่เขาบอกว่าแล้วทำไมไม่ใส่สีดำใส่สีขาวก็เราต้องใส่สีขาวทุกวันไงเผื่อวันไหนคุณแบบอยากจะเล่น
เซอร์ไพรส์อะไรอย่างเงี้ยเหรอ
อยากจะเซอร์ไพรส์อะไรขึ้นมาแล้วเปล่าเป็นมีมเป็นแบบ
อ๋อ
ตลกตลกแกล้งพี่อ้นละ
เอ๊ะ ตอนนี้เราวาดฝันแบบ ในฝันว่าแบบเอ๊ะให้เขาเซอร์ไพรส์หรืออะไรอย่างนี้นะเขาไม่อยู่นะเราพูดกันนะ
อะไรนะ ไม่คือช่วงนี้เกต เตรียมแหวนไว้แล้วเพราะว่าถ้าพี่อ้นช้าก็อาจจะเป็นเกตที่ของเราเป็นผู้หญิงยุคใหม่อะไรเงี้ย
อ๋อ <laughs> เราทำเองเลยเนาะ เออ เฮ้ยจริงนะอยากมีภาพนี้อ่ะ
เออ
<laughs> อยากเห็นใช่ไหม้
โอ
ฝันไปเถอะ
นางเอกยุคใหม่
ไม่เอาจริงๆอ่ะจริงๆแล้วเนี่ยคือน้องน้องเป็นลูกครึ่งอินเดียใช่ไหม
ค่ะ
เราก็บอกเออเราก็มาจากทางเหนือเงี้ย
อื ม
เรามันก็คือแบบน้อง
พี่อ้นชอบแซวคือ
และ
อย่าบอกนะว่า
พี่อ้นชอบแซวว่าแบบ เอาตามประเพณีอินเดียผู้หญิงต้องมาขอผู้ชายไม่ใช่หรอ
<laughs>
ก็เลยบอกอ๋อนี่2024แล้วจ้า
เราก็เป็นแบบเจ้าเมืองฝางแล้วก็แบบมาไอ้หนูเข้ามาอะไรอย่างเงี้ย
เออก็มาขอชานอะไรอย่างงี้
ไม่หรอกครับก็คือก็มีคุยกันไว้ครับถ้าพูดถึงเรื่องนี้เนี่ยนะก็มีคุยกันไว้บ้างครับก็เดี๋ยว
ค่ะ ค่ะ
อีกไม่นานเกินรอหรอกครับ
เฮ้ยปีหน้าจะได้ฟังข่าว
ว้าย
ขอดูงานอีกสักนิดนึงใช่ครับเพราะว่ามัน
ดีแล้วนะ ขอดูงานเนาะ ค่ะ
คือเหมือนหลังโควิดมาเนี่ยมันบางคนหลายๆคนก็เจอมรสุมมาที่หนึ่งไม่ว่าจะเป็นเรื่องธุรกิจไม่ว่าจะเป็นการงานในวงการบันเทิงหรือว่าอะไรเนี่ยก็คือขอ
ค่ะ เออ ค่ะ
คือเหมือนหลายคนป่วยนะช่วงแบบหลังโควิดแต่นี่เขาเหมือนเขาไม่ป่วยไงเหมือนเขาโดนวัคซีนไปแล้วเขากล่องเสียงเข้าที่ช่วงนี้งานร้องเพลงเยอะมาก
อืม
ได้พักผ่อนเต็มที่
อ๋อ
<laughs> ใช่
ช่วงนี้ก็เลยแบบว่าหยุดก่อนเออ
<laughs> ก็เลยแบบอยากจะ เดี๋ยวสร้างงานขึ้นมาก่อน
ค่ะ
อะไรแบบนี้ให้มันดูมั่นคง
อืม
ไม่รีบเนาะ
ขึ้นก่อน
แต่ว่าภาพในหัวสเกลมันใหญ่นะแบบว่าเอ๊ะ
ไม่อ่ะ
ถ่ายภาพให้เห็นเลย
นี่ เนี่ย
อันเนี้ยใหญ่
ค่ะ
อันนี้จิ๋วมากเพราะเป็นคน
เราอยากแบบเรียบง่ายเหรอคะ
ขี้รำคาญอ่ะแบบเราบางทีเรากลัวที่จะดูแลคนอื่นเรากลัวแบบ
อ๋อ ค่ะปุ๊บปั๊บเช้าเสร็จเย็น
ดูแลไม่ดีมันไม่ได้เหมือนพ่อกับแม่ที่เราไม่ต้องดูแลแบบเข้าใจเราดีอะไรแบบเนี้ยก็เลยแบบพยายามคิดเวลาคุยกันเรื่องนี้เกจะ
อืม ค่ะ
scope เล็กมาก
อืม
long table 30คนเรื่องจบอันนี้คือ
ค่ะ
list ออกมาคือแบบน่าจะเปิด ballroom ทุกอันติดติดกันเลยอะไรเงี้ยแล้ว
อันนี้คือเพื่อนอันนี้คืออะไรอย่างนี้ใช่ไหมคะใน
ไบเทคไหมพี่โอ๊ต
ไม่
วงการอย่างนี้เนาะ
ก็คือแบบเพื่อนเราเยอะอะไรเงี้ย
ไบเทคไหม
อืม
เพื่อนเราเยอะคือบางทีก็
ค่ะ
บางทีเพื่อนถ้าเกิดแบบไม่ได้บอกเขาหรือว่าไม่ได้ไปอะไรอย่างเงี้ยเพื่อนก็อาจจะงอนได้อย่าง
ค่ะ
จ้า
งี้ ดีเขาก็ชอบคนเยอะไง
แต่สุดท้ายแล้วเดี๋ยวมันจะต้องมาอยู่ตรงกลางกันเนาะว่า
ต้อง
อยู่ตรง
สุดท้ายมันจะ
หาตรง
กลาง
ยังไง
กลางให้เจอ
เออ
ตรงกลางก็ต้องมีตรงกลางแล้ว
ค่ะ
<laughs>
นะเดี๋ยวหลังจากนี้เนาะเราจะได้แบบว่าพูดคุยกันในสตูแล้วเรา
ได้ค่ะ
ได้ครับ
ฝากแบบ ชวนแฟนๆทีวีพูลหน่อยค่ะ
ไปเมาท์มอยกันต่อในไลฟ์สดของทีวีพูลนะคะ
เออ
อืม
ค่ะ
ครับผมเนี่ยก็เจอกันในไลฟ์ครับ